สวัสดีวันหยุดในสุดก็ได้ทำคลิปนี้สักทีนะ มีแต่คนขอเข้ามานะครับ ทีมนี้จัดทำขึ้นมาตามคอมเมนต์นะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างจะน่าเล่นอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่านักเตะก็เจ๋ง ผู้รักษาประตูก็แจ่มนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีใครกันบ้างเนาะ รอสักครู่นะครับ นี่ครับคือนักเตะที่ผมได้เลือกมานะครับ แต่ละคนเป็นลูกยิงไกลทั้งนั้นครับโทรามารุครับ long shot นะครับ เป็นกาดิอุสอาร์คนะครับ ประมาณนี้ และจากทีมโอเกอร์นะ ยิงไกลเหมือนกันนะ แล้วก็จากเทโคคุภาคโกนะครับ เพนกวินจักรพรรดิที่เจ็ดนะครับ ยิงไกล แล้วก็ลูกศิษย์โกเอนจินั่นเอง ยิงไกลเหมือนกัน น่าจะยิงบาลิสต้าช็อต และนี่ก็คือสุดยอดผู้เล่นที่ผมชอบมาก เอ็กคาลิเบอร์ เอสกานะครับ และซึนามินะครับ ยิงไกลสองลูกเลย Sparkle Wave แล้วก็ซึนามิบูทแล้วก็เทวดา ยิงไกลเหมือนกันนะ ก็ท่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ และกองหลังตามนี้นะครับ อืม คินาโกะนี่ยิงไกลได้ด้วยนะ เป็นคินาโกะโมจิย่างนะครับ ต้องเอามาเล่นอยู่แล้วนะครับ และผู้รักษาประตูก็มีแต่คนขอนะครับ เห็นไหมอยากเห็นถุงยางสามเหลี่ยมในตำนานจังเลยพี่ จัดไปครับน้อง คลิปนี้มาแล้วครับ ลุยไป เดี๋ยวเราก็มาเลือกด่านนะครับ เหมือนเดิม ลุยไปเลย สุ่มๆไปเลย เรามาด้วยโลโก้ของ Knight of Queen นะครับ เป็นทีมของอังกฤษนะครับ ไปลุย คลิปนี้เราจะยิงครึ่งสนามเท่านั้นนะครับ เราจะไม่บียิงหน้าประตูนะครับ เราจะพึ่งดวงนะครับ พึ่งให้ผู้รักษาประตูของคู่ต่อสู้ของเราเนี่ย มัน ที พี หมดนะ วัดดวงไปเลย แล้วคือยิงแม่งแหลกๆไปเลย ไม่รู้ว่าจะมีท่าไหนสามารถทำลายท่าของผู้รักษาประตูที่ผมเลือกมาได้ไหม ของฝั่งศัตรูอะมามันมิกแล้วก็มิกดิ จัดไป สวย คินาโกะประเดิมดีกว่านะครับ ไปคินาโกะสวย จัดไปคินาโกะโมจิย่าง อือหือยิงครึ่งสนามแบบนี้มันจะเข้าไหมที่ผาย ไปแล้วนี่แหละเทนมานะครับหนึบอัดเทวะ ดับเบิล เข้าไหมลูกนี้ ปิวไปจ้ะอ๋อหอเจ๋งมากนะเทนมานะ เจ๋งมากนะ เดี๋ยวงานเย็นนะครับ ทีมคู่ต่อสู้เราก็ค่อนข้างเก่งนะครับ ผมก็เลือกมาเนี่ยแต่ทีมแบบคนที่มันเก่งๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวทีมเราอ่ะถ้ายิงใกล้ๆมันก็อาจจะแรงก็ได้นะ แต่ยิงไกลน่าจะแรงกว่า ไม่งั้นมันจะขึ้นมา long shot ทำไม มาซึนามิ จัดไปซึนามิบูทประเดิมนะครับ ลูกยิงประเดิมของซึนามิครับ Sparkle Wave หรือ Sparkle Rainbow อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวค่อยยิงนะครับ ทำอะไรเทนมารับมือเปล่า ดูถูกกันไหมเปล่า เรียบร้อย นี่ถ้ามันไม่ใช่ long shot นี่เทนมาน่าจะรับได้นะครับ มันเป็น long shot มันก็เลยแรง ยิ่งไกลยิ่งแรงก็เลยรับไม่ได้นะ คิดว่านะครับ ไปต่อครับ ทีมเราขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ขึ้นไวจังวะ อย่าอย่าอย่ามา เป็นกวินจักรพรรดิที่เจ็ดเป็นกวินจักรพรรดิที่เจ็ด จัดไปแม่งยิงตรงนี้เลยกลางสนาม คิดซะว่ายิงไรช็อตแล้วกันนะครับ ไปเป็นกวินจักรพรรดิที่เจ็ด สวยๆเลยลูกนี้ ไป ผ่าวงล้อมครับ มาโอ้โหท่านี้ผมชอบว่ะฮาเทวะ ดับเบิล อ่ะ โอ้โหเทนมานายเก่งมากเลย ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชินโดมิกซิทาน มาอีกแล้ว มิกซิทานโนมุโรกะ เยี่ยมมากชินโดนายฉลาดมากที่นายมิกซิทานนะเอ็ดก้าเข้าไปเอ็ดก้าเสียบโอ้โหเอ็ดก้า โอ้โหมาแล้วไทโย อืมตุ้มมะมุม เทพสุริยาอพอลโลนะครับ ซันชายฟอร์สของไทโยครับลูกนี้ กองหลังกองหลังกู ไหวไหมกองหลังจะใช้ท่าได้ไหมกองหลังเรียบร้อยไม่ทันกดไม่ติดตามเคยนะครับมาแล้วผู้รักษาประตูตัวจิ๋วตัวนี้ เนโล กำแพงห่วงเวลา ชิวๆไหมโอ้โหชิบหาย โอ้โห ไทโยมึงลิงแรงเกินไปเนี่ย จริงๆเนโลกูเก่งมากเลยนะ โอ้โหแม่ง เก่งเกินไทโยยิงแม่ง เนโลปิวเลย ไม่เป็นไรมา เอ็ดก้า อยากเห็นเอ็ดก้ายิงไกลกันใช่ไหมครับน้องๆจัดไปครับ X Calibur ยิงกลางสนามเลยโอ้โห เจอโยนครับเปลวเพลิงแห่งโยน โอ้โหผมว่าลูกแม่งแบบเบากว่าเดิมเยอะเลยนะเจอท่าสกัดของคีโนะเมื่อกี้ไปนะครับ ดับเบิล ดับเบิล เนี่ย อือชิวเลย W ชิวเลยนะเห็นมาเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนเอ้าเดสเปียเหรอเจอนี่เจอนี่ กองหลังจากอาร์เจนตินานะครับเอาดิยิงดิน่าไม่ยิงอ่ะโดนดิ กำแพงเหล็กอาร์เจนตินา สวย ดีมาก ไปลุยต่อ อุ้ยอุ้ยซารุชิบหายแล้ว คินาโกะคินาโกะคินาโกะสวย เกือบแล้วมึงเปิดไฟใช่ไหมเจอ Illusion อ๋อโหภาพลวงตามังกร ก็ปิวไปเลยดิซารุไปครับ อ่ายิงใครยิงดีนะอ๋อ จินโดเสียบอย่างสวย ไปเรียนเสียบมาไงวะ เอาเชี่ยเดี๋ยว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  ชิบหายมาแล้วนะครับ ชั่วในพริบตา เนโล กองหลังกูมีไหมเนี่ยโอ้ย จัดใหม่เนโล น่าจะไหวนะกำแพงห่วงเวลา เนโรโอ้โหชีต โดนขึ้นนำ เย็ดเค โอ้โห โอ้โหโดนขึ้นนำอะไรวะ แหม เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือโดนยิงแหลกมาเรามารู้มา กาดิอุสอาร์กาดิอุสอาร์กาดิอุสอาร์ เรามารู้สวยจัดไป กาดิอุสอาร์ มีติดใครไหมโอ้โหติดคิริโน่อีกแล้วผมเป็นกองหลัง เอ็ม วี พี ไปเลยไหม เก่งไหมเปล่า โอ้โหแม่งอยู่ถูกที่ถูกเวลามากครับน้องๆเห็นมาก็ลาที่ชิวไปเลยดิลูกนี้ โอ้โหรู้สึกทีมมันจะฉลาดกันมากเลยนะเล่นเข้าขากันเกินไปไหม โอเคโอ้โหเจ็บแค่นี้ทำฟาวล์ขอบใจมากนะ แม่งสันเลวกรรมการกรรมการแม่งชอบเข้าข้างคู่ต่อสู้แล้ววะ มาคินาโกะ อิลูชัน กระเด็นไปจ้า สวยไปต่อ มาลูกติดโกเอนจิลูกติดโกเอนจินะครับคนนี้ เฮ้ยจะจะยิงไปบาริต้าช็อต ไป ลูกยิงเนี่ยผมยิงทั้งหมดนี่เป็นลูกยิงที่เป็นลูกยิง ที่ยิงไกลยิ่งแรงนะครับ โอ้โหแม่งพูดยากเหลือเกินเว้ย กระเด็นไปนะ โอ้โห อะไรเฮ้ยเฮ้ย ที พี เทนมาจะหมดแล้ว ที พี เทนมาจะหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องยิงนะเราต้องยิงนะครับมามา เอานี่ก่อนแล้วกัน เมเทเลียแคลช กระเด็นไปสิ อึ้งไหมล่ะ เดี๋ยว มาอันนี้ก็ได้สวรรค์บัญชานะครับจากจากทีมอะไรวะเทวดาใช่ไหม ไม่รู้ชื่อทีมจำไม่ได้อะแค่ชื่อตัวละครจำไม่ได้เลย By Heaven Dive นะครับสวรรค์บัญชา เรียบร้อยเทนมะ สุตุกติไปซะเรียบร้อย ตีเสมอได้แล้วครับ เยี่ยมมาก เกือบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนโรเหมือนจะไม่ค่อยฟิตนะครับอาจจะมาฟิตช่วงครึ่งหลังก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม เนาะ ไปต่อนะครับ ชา เชีย ทายโย เสียบเสียบเสียบเออโหนี่ถ้าถ้าเกิดไม่เปิดไฟเมื่อกี้นี่คงไม่ได้เสียบนะครับเสียบคงไม่โดนนะครับ ไปต่อครับ ไป ไปดิโอ้โหคีโน่เงี้ย หน้าบากโอ้โหหน้าบากเพ โอ้โห การเด่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันทำอะไรคินาโกะของมันจะทำอะไรเสียบ เสียบสวย เอาไงต่อเดี๋ยวโอ๊ยหนู เอาชิปหายอีกแล้วโอ้ โอ้วิ่งไปก็เท่านั้นเอ็ดก้าเอ้ย เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอายิงมาดิมาเรามีกำแพงอาร์เจนตินาอยู่นะครับเมื่อกี้ น่าจะโดนนะ มาเลยโมจิย่างอ่ะ เจออาร์เจนตินาเข้าไปหน่อยกำแพงเหล็ก อย่างเท่ อือหือท่าดูแบบดีมากเลยนะแต่เป็นท่าแค่เวลสอง จัดไปในโลลูกนี้นายต้องรับให้ได้นะ จิ๋วแต่แจ๋ว กำแพงห้วงเวลา สวย ไปต่อ ดีมากเลยโล ไปต่อครับ ยิงลูกยิงอันนี้เป็นลูกยิงของทีมโอเกอร์นะครับเป็นลูกยิงเหมือนแบบเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะปืนใหญ่เหรอไป มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะมึงทำอย่างนี้ได้อะ <laughs> มึงเอาอะไรลงมาในสนามบอลวะ เอาไป ขึ้นนำไปดิ โอ้ โอ้ชิต เฮ้ยมันหยุดเล่นชิวๆหน่อยก็ได้นะแหมหัวร้อนทั้งนั้นอะยิงก็ไม่ค่อยเข้าผู้รักษาประตูเนโรก็โอ้ เมื่อก่อนมันหนึบมากเลยนะจริงๆนะ แค่ใช้ถุงยางสามเหลี่ยมถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลกก็เจ๋งแล้วอะ เราจะไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับ ต่อที่ครึ่งหลังกันนะครับเสียบ เสียบโอ้โหไทโยมึงเป็นใครเนี่ยเสียบโอ้เสียบสวยเกือบไปแล้วเอาเอาเอา ผมรอวายุมานี่ที่ผมเลือกมาเป็นโคงูเล่คุงตอนโตนะครับ เออเก่งมากโคเละลุยกันต่อนะ ไปต่อครับประมาทไม่ได้นะเอาไงซึนามินายจะเป็นคนตัดสินลูกนี้ไหม ยิงไปเลยลูกนี้แหละกลางสนามไปนะซึนามิ บาเกิลเล่นโบ เล่นโบหรือเวฟวะ จัดไปโอ้โหอย่างโล่งเรียบร้อยครับเทนมะไม่มีพลังนะครับ กระเด็นไปสวยงามขึ้นนำมาแล้วสามสอง เยี่ยมมาก เก่งมากซึนามิ ประมาทไม่ได้นะครับ เนโรของเราตอนนี้ก็เหมือนจะพึ่งไม่ค่อยได้นะครับฟอร์มไม่ค่อยดีครับฟอร์มยังไม่ค่อยมาครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมันเลยอ่ะก็เลยฟอร์มไม่ดี คิดว่านะมาอีกแล้วครับไทโยมเป็นใครเนี่ยฮะมึงจะเจ๋งไปแล้วนะ จะยิงให้พุนเลยใช่ไหมไทโย เก่งเกินไปหรือเปล่า มา ซันชัยฟอสมา มีมีกองหลังไหมเนี่ยกองหลังโอ้โหกองหลังกันโล่งทำไมวะผมเล่นช่วงนี้แม่งกองหลังอย่างโล่งเลยโล่งแม่งทุกคลิป จัดไปกำแพงห้วงเวลา เนโรฉันไว้ใจนาย สวย เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มันจะเริ่มมาแล้วนะครับ เนโรเริ่มเริ่มได้แล้วนะ สภาพนี้น่าจะโอเคแล้วนะมาเอ็ดก้าดูสิลูกไหนมันจะทำลายหัตถ์เทวะ W ได้นะ เอ็ดก้าจัดไป รับไปซะดาบอัศวินศักดิ์สิทธิ์เอ็กซ์คาลิเบอร์ ไปแล้วลูกยิงนี้ผมโคตรชอบเลยอ้าวกองหลังโล่งอย่างนี้ก็ปะทะกันอย่างนี้เต็มๆนี่ครับ เข้าไป เข้าไป โอ้โหเรียบร้อย เยี่ยมมากเอ็กคาลิเบอร์ ลองอย่างนี้ดูว่าเอ็ดก้า สวยไป โธ่ อ่า ดีมากนะเอ็ดก้าเอ็กคาลิเบอร์นี่สุดยอดโอ้โห ชิบหายแล้วมันเปิดโหมดเอาเปิดก็เสียบ มันเปิดแล้วก็ต้องเปิดนะครับต่อไป Heaven ได้ดีไหมไม่เอาดีกว่า เจอนี่หน่อย Angel Ball บอลเทวดา ซึ้งไหมซะ ซึ้งสิ ต้องซึ้งอยู่แล้วเดี๋ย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 วมึนๆมา ไอ้หน้าบากยิงแม่งตรงนี้เลยเป็นไงวะ จัดไป เพนกวินจักรพรรดิ จี เจ็ด มีใครมาเสริม อ๋อโอเคเรียบร้อยครับลูกนี้ต้องเข้าแน่นอน ที่มีหมดเลยอ่ะ รวยห้าสองสมแก่ใจกูนัก ดีนำมาแล้วครับตอนนี้แต่ประมาทไม่ได้นะครับน้องๆ ในโลเราจะไม่ค่อยแน่ใจนะครับต่อให้มันจะรับท่าของไอไทโยได้เมื่อกี้เนาะ มาบาดาบยิงครับ เดสเปียนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะควงสว่านมรณะปะ หรือกระสุนมรณะอ่ะท่าสองไป เนโร มีแต่คนอยากเห็นนะนี่แน่ถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลก เออหือต้องงี้ดิวะเนโร โอ้ทำไมเหมือนท่านี้มันจะมันจะรับดีกว่าปะวะ ทรงมันเหมือนจะรับดีกว่าเข้ามาเข้ามาลูกติดโกนจีปะทะลูกติดโกนจีเข้ามา สวย ดันดอนสปาร์ค สวย ไปต่อนะครับ ลูกยิงไหนจะทำลายหัตถ์เทวะ W ได้บ้างวะสปาร์เกิลของซูรุงิแม่งก็ไม่ได้นี่หว่า มา ยิงแบบชิวๆไปก่อนนะครับ สึนามิบูส อือหืออย่างโล่งรับมือเปล่าอีกแล้วเห็นไหมมึงดูถูกกันเกินไปไหม ปิวไปซะ ดูถูกก็เป็นอย่างนี้แหละ สวยมากดีมากสึนามินายทำได้ดี ต่อครับ เอาไงโลโคโค่โลโคโค่เอาโห เตียบอือหือเอ็กซ์บาร์ โลโคโค่มา เรามีเนโรอยู่นะครับ น่าจะไหวลูกยิงนี้เป็นลูกยิงแรงมากเลยนะของโลโค่อะ ตามมาท่านี้แหละ ท่าที่สุดยอดที่สุดของเนโรเข้าไปจัดไปถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลก สวย เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วว่ะเหมือนเนโรจะเริ่มมาแล้วว่ะมาครึ่งหลัง ไปคินาโกะ คินาโกะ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 สวยมายิงแม่งจากตรงนี้แหละ รับไปคินาโกะโมจิย่าง อือหือ ไม่มีใครมาช่วยเทนมาได้แล้วครับตอนนี้ จงสู่สุคติไปซะ เรียบร้อยอือหือตอนนี้นะครับ Excalibur กับโมจิย่างนะครับสามารถทำลายหัตถ์เทวะ W ไว้ได้นะครับ เจ๋งมากมันเจ๋งมาก ชอบว่ะ Excalibur เนี่ยมันของจริงว่ะ อะไรอีกเนี่ยทโยเดี๋ยวนะ มาเอาไปเสียบโอ้เอาอีกแล้วอ่ะ เงาอีกแล้วอ่ะ โอ้ ไทโยแม่ง คลิปนี้มันสุดยอดจริงๆนะ มาแล้วตันใจฟอส เดี๋ยวผมชอบร่างอวตารของไทโยมากเลยไอเทพสุริยาอพอลโลอ่ะ กองหลังมีไหมอย่างโล่งครับจัดไปถุงยางนี่แหละ เสี่ยงดวงไปครับอาจจะรับได้ นี่แน่ ถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลก เรียบร้อยถุงยางแตกโอ้โห โอ้โห ถุงยางแตกเลยอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราขึ้นนำแบบโคตรนำของโคตรนำเลยครับ แล้วเราก็โดนแย่งบอลจนได้นะครับ อืมกระสุนวงจากงั้นหรืออ๋อ มันทำยังไงอะเล่นบอลแล้วก็มีพลังแบบเนี้ยเจ๋งกันมากเลยนะ มาผมเละ แย่งบอลมา ผมรออายุ สวยงาม ประมาทไม่ได้นะประมาทไม่ได้โอ้ซาลูอีกแล้ว ซาลูเพิ่งจะได้ยิงใช่ไหม เดี๋ยวต่อไปโอ้โหไม่ทันอะไรวะวิ่งช้าจังวะ โอ้โหร่างอวตารสุดเท่ของซาลุ โดดถีบบอลนะ ลูกนี้ อย่างแรงจัดไปเนโร ต้องงัดท่าสามแล้วนะนาย เฮ้ยกำแพงห่วงเวลา เหงย เฮ้ยรับได้อะไร คืออะไรเมื่อกี้ซารุยิงนะเว้ย โอ้โห มันจะมหัศจรรย์ไปนะบางทีอะ ไอโยมิกซิทานครับ ขงเบ้ง มาขงเบ้งเสียบสวยนี่มาคินาโกะมา เอ็ดก้า ไปเอ็ดก้าเอ็ดก้าไปเอ็ดก้าไป มาโอ้โห โอ้โห โดนชินโดเหรอโอ้โห นี่ถ้ามันเอ็ดก้ามันเป็นเหมือนในแอนิเมะนะมันจะสามารถใช้ Excalibur ยิงกลับได้นะครับเป็นลูกบล็อกอะโคตรเท่แต่ในเกมมันทำไม่ได้ว่ะเสียดายอะ มาเนโรถุงยางนี่แหละน่าจะไหว เฮ้ยต้องเจอนี่ ถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลก เออ แจ๋ว ไปต่อครับ เวลาใกล้หมดแล้วนะครับเหลือห้านาทีครับคินาโกะ ของฝั่งนั้นมิกซี่ทานนะครับ มา มาดิ เดี๋ยว เอาไงดีเป็นกวินดีไหม เวลาใกล้หมดแล้วสวรรค์บัญชาแล้วโอ้โหซารุ เอ้าชิบหายแล้วคินาโกะอ้าวกองหลังกูอยู่ไหนมากูมีกำแพงเหล็กนะเว้ยกูมีกำแพงเหล็กนะเห็นไหมกำแพงเหล็กรู้จักไหมจะกดติดไหมเนี่ยประเด็น มาแล้วครับโมจิย่างของคินาโกะฝั่งศัตรูเรานะครับ กำแพงโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้โหแล้วเนโรโอ้ย โอ้พระเจ้า โอ้ fuck you เนโรไม่เป็นไร นายทำเต็มที่แล้ว นานๆทีนายจะได้ลงสนามอ่ะเราเข้าใจอ่ะเนาะ จัดไปสวรรค์บัญชา สวรรค์บัญชาสวรรค์บัญชาลูกยิงลูกสุดท้ายก่อนหมดเวลานะครับ Heaven Dive สวรรค์บัญชา ไปโอไปตาเทนมะ โอ้โห อย่างหนึบ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรักษาประตูไว้นะครับตอนนี้โอ้บาดาบอีกแล้วเดี๋ยวมา กำแพงเหล็กกล้าจะรับได้ไหมวะ จะกดติดไหมเนี่ยไอ้กำแพงเหล็กกล้าเนี่ยฮะ เฮ้ยสวยโอ้โหแม่ง กำแพงเหล็ก สวยเนโรอ่ะนี่แหละ ท่านี้ ท่านี้แหละ นี่แน่ ถุงยางที่เหนียวที่สุดในโลก เยี่ยมมากไอหัวเขียวไอเปียกหัวเขียวสาลาย ไป ไป ลุยไป โอเคครับ เป่านกหวีดหมดเวลานะครับ ทีมเราก็ชนะมาได้นะครับเจ็ดประตูต่อสี่นะครับโอ้โหถือว่ายิงเยอะพอสมควรนะมีลูกฟุกเยอะมากเลยเพราะว่าเทนมาทีพีหมดเนาะลูกยิงที่สามารถทำลายหัตถเทวะ W ได้ก็มี Excalibur กับ โมจิย่างนะครับถือว่าเป็นลูกยิงไกลที่แรงมากๆเลยนะครับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับมันสำคัญมากนะ โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย